วันนี้มาย้ายต้นกล้าของไผ่ตงนะครับ ซึ่งเป็น ไผ่ตง ที่ถือว่าเป็นพันธุ์ที่ดีที่สุดนะครับ เรียกว่าตงหม้อนะครับ จะให้ดูนะครับว่า ต้นที่เขาแก่ๆนะครับจะออกดอกนะเป็นดอกขีนะครับ ประมาณ เริ่มเมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับ และปีนี้ก็ ขยับขยายมาเรื่อยๆนะครับ อย่างก่อนนี้ก็เป็นเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็ ทำให้เขามีดอกร่วงลงมานะครับร่วงมาก็จะเกิดเป็นต้นนี้นะครับ เป็นต้นอ่อนของไผ่ตงนะครับ ซึ่งเราก็ต้อง หมายถึงว่าต้อง อนุรักษ์หรือว่าต้อง ขยายพันธุ์ไว้นะครับนำไปขยายพันธุ์ไว้เพื่อให้ พันธุ์ไผ่ตงพันธุ์นี้นะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะรักษา ดี เอ็น เอ ไว้ได้สักกี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่า ต้นพ่อต้นแม่เขาก็ถือว่าเป็นพันธุ์ที่ดีที่สุดนะครับ เราก็จะ ได้ย้ายนะครับไปปลูกไว้ ในที่ที่เหมาะสมนะครับ คือกำหนดโซนนิ่งไว้ให้เรียบร้อย ไผ่ตงหม้อนะครับ ตงหม้อเป็นพันธุ์ที่หายากนะครับ ซึ่งเขาออกดอกนี่ก็น่าจะรอบสักประมาณถ้าถ้าคาดการณ์ไม่ผิดน่าจะประมาณสัก สักเจ็ดสิบแปดสิบปี อย่างน้อยๆก็มากกว่าห้าสิบนะ เพราะว่าต้นแม่เขาก็ มีอายุมานานแล้ว รุ่นนี้ก็จะ เป็นรุ่นที่สืบทอดต่อไปนะครับ เพื่อจะดำรงเผ่าพันธุ์ของไผ่ตงนะครับ ไผ่ตงที่ ถือว่าเป็นพันธุ์ที่ดีที่สุดนะครับ ตงหม้อนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามความคืบหน้าเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเราจะ ทำลักษณะกึ่งการ ศึกษาวิจัยไปด้วยนะครับ เพราะว่าเราไม่ เราไม่มีแลบไม่มีอะไรที่ เป็นเชิงวิชาการนะ แต่เราก็ต้องใช้ ใช้กลไกทางธรรมชาตินะครับ เพื่อศึกษา ในการ ดูพันธุ์พืชนะครับ ดูความเปลี่ยนแปลงหรือว่าดูความคงสภาพของพันธุ์พืช ซึ่งบางบางชนิดพันธุ์เนี่ยมันจะเป็นพันธุ์ที่ถ้าเราไม่อนุรักษ์หรือรักษาไว้เนี่ยมันก็จะทำให้ สูญเสียไปนะครับ แล้วไม่อาจที่จะเรียกคืนได้ เพราะว่าเขามีห้วงระยะเวลามี วาระมีอายุของเขาอยู่นะครับ เกษตรเชิงดอยครับผมเล็กๆน้อยๆนำมาฝากกันครับ